ไรนะฮะคุณยายก็บอกว่าจะมาแจ้งความเอกสารหายแต่ว่ายายยังเดินขึ้นไปไม่ไหวนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจท่านนี้ก็เลยรับแจ้งความคุณยายที่บันไดเลยฮะเอาเอกสารมานะครับเอา เอาอะไรมาปั๊มปั๊มตรงนั้นเซ็นให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืมตรงบันไดเลย
ตรงบันไดเลยก็ถือว่าโรงพักเหมือนกันนะฮะนี่ เห็นไหมครับ
อืม
น่ารักมากนะฮะ นี่นักเรียนในร้อยตำรวจฝึกงานนะครับที่โรงพักสูงเนิน ต่อไป นักเรียนในร้อยตำรวจท่านนี้จะต้อง จะต้องได้ดิบได้ดีนะฮะ
ใช่
จะต้องมีตำแหน่งแห่งหนที่สูงขึ้น
อ่า
นี่เราต้องการตำรวจแบบนี้นะฮะ เริ่มต้นสวยนะฮะต่อไปเส้นทางชีวิตก็ต้องสวย เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ บันไดเพียงแค่นี้นะเห็นไหม
ใช่ไม่กี่ขั้นนะแต่ด้วยยายเขาชราภาพมากขึ้นไม่ไหวจริงๆนะฮะ
ไม่กี่ขั้น ใช่
นี่ตำรวจก็มาเอาละจะแจ้งความก็เอาเอกสารอะไรต่างๆมานั่งกันตรงนั้นเลยนะฮะไม่ต้องเดินขึ้นไป
เออ เห็นไหมฮะ โอ้โห อีกโรงพักหนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องของเอ่อโรงพัก